การบ้านวันละข้อ square root เก้า ยกกำลัง square root สี่ บวกด้วย square root ของ เก้า ยกกำลัง สี่ มีค่าเท่าไหร่ ทำทีละส่วน square root เก้า ก็เท่ากับ สาม square root สี่ ก็เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้น square root เก้า ยกกำลัง square root สี่ ก็เท่ากับ สาม ยกกำลัง สอง เท่ากับ เก้า อันนี้เท่ากับ เก้า เก้า ยกกำลังสี่อยู่ใน square root ระวังนะ ใครอย่าทำแบบนี้นะ มาถอด square root รวดเดียวเป็น สามกำลังสอง ผิดนะครับ อย่าทำงี้นะ ความหมายก็คือ เก้า ยกกำลังสี่ถอด square root คือ เก้า ยกกำลังสี่แล้วยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง มันจะเหลือ เก้า ยกกำลัง สี่ส่วนสอง ก็คือ เก้า ยกกำลังสอง เก้ากำลังสองก็เท่ากับ แปดสิบเอ็ด นี่เป็น แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น square root เก้า ยกกำลัง square root สี่ บวกด้วย square root ของ เก้า ยกกำลังสี่ ก็คือ เก้า บวก แปดสิบเอ็ด เท่ากับ เก้าสิบ